รายการเรื่องดี เด่น ฮ่า
ช่วงเรื่องฮาวันนี้ขอพาไปยิ้มกันที่ท่าบอนอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา กับงานรวมใจคนกุ้งเป็นหนึ่งเดียว 3 จังหวัดภาคใต้ สงขลานครศรีธรรมราชและพัทลุง งานนี้ไม่ได้มีแค่บูธโชว์สินค้าเทคโนโลยีการเลี้ยงกุ้ง และเสวนาเส้นทางคนกุ้งสู่ความสำเร็จเท่านั้นนะครับ แต่เขายังมีกิจกรรมมันๆ งานนี้มีแต่ความทุ่มเท เพราะรางวัลคือ ลูกกุ้ง 2,000 ตัว คุณป้าคุณลุงสู้สุดแรงแกะกระสอบอาหารกุ้ง ด้วยมือไม่พอ ขอกัดด้วยฟันมาหมด แอบสงสัยเบาๆว่าฟันยังอยู่ครบไหม ว้าว โอ้ เย งานนี้ทั้งหาทั้งได้กุ้งและฟันก็ยังอยู่ดีครับผม แต่ไฮไลท์อยู่ที่โต๊ะแข่งกินกุ้งครับ พอพิธีกรประกาศการแข่งขัน ท่านบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง ที่จะขึ้นเวทีเปิดงานถึงกับเปลี่ยนบทจากผู้ใหญ่ในงาน กลายเป็นผู้เข้าแข่งขันทันทีขอร่วมแบบไม่รีรอ
ถ้าวันนี้ท่านอธิบดีชนะ จะเอากุ้งไปไหนครับ
แจกเกษตรกรต่อ แจกเกษตรกรต่อครับ
ขอบคุณครับนี่แหละครับผู้ให้จริงๆนะครับ ขอบคุณครับรวมใจคนกุ้งเป็นหนึ่งเดียวรวมใจคนกุ้งเป็นหนึ่งเดียว เย้
พอเริ่มแข่งท่านอธิบดีก็ไม่รอช้าโชว์ทักษะ แกะกุ้งเทคนิคเฉพาะตัว แบบสายละเอียดแกะตั้ง แกะตั้งเน้นสวยไม่เน้นเร็ว ในขณะที่ผู้เข้าแข่งคนอื่นเขาฟาดกันไม่ยั้ง ส่วนผู้เข้าแข่งคนอื่นไม่สนใจความงามกินแบบจัดเต็มเคี้ยวแบบมืออาชีพ ไม่มีใครยั้งไม่มีใครพักมีแต่เสียงอร่อยอร่อยไม่มีใครยอมหยุด แม้แต่จะหยิบทิชชู่ หันกล้องไปอธิบดีหยุดกินหยิบทิชชู่มาเช็ดปากอย่างสุภาพกินได้2ตัวถึงกับขอพัก
พักก่อน <laughs> สู้วัยรุ่นไม่ได้ กินเพื่อสุขภาพ กินเลยกินเลย กินต่อมันมีที่สองที่สามยังไม่ได้กิน วันที่สองเห็นไหมครับ ร่อยแรงร่อยแรงร่อยแรง อร่อยครับอร่อย หวานเนี่ยหวาน อร่อยมาก นะครับ สามประเทศนี้อร่อยมากเลย
หวานตรงไหนครับท่าน
ครับหวานครับ
อ๋อตรงหวาน
ตัวครับหวานมากเลยกุ้งชีวภาพหวานมากเลย
ที่ตัวไปหมักดูเร็ว
ที่สองค่ะที่สองที่สอง
กรรมการช่วยนะครับน้องจำเริญลงมาดีครับประธาน
หัวใจครับดีครับ
ยงไหนยงไหนชื่อ
หัวใจครับหัวใจหน่อย
ชื่ออะไรครับ
นี่กลมมานี่กลมนี่ลูกหัวใจหน่อย
ปิดท้ายด้วยโมเมนต์น่ารักประธานชมรมกุ้งทั้ง3จังหวัดขอโชว์กุ้งเป็นรูปหัวใจ อ้าว ในมืออธิบดีไม่เป็นหัวใจ ต้องมีคนข้างๆสะกิดช่วยบอกให้ถึงจะหัวเราะรักสมใจ
Okay.
Wow.
งานนี้เลยปิดจบด้วยรอยยิ้มทั้งงานครับ